ครับผมสวัสดีครับผมครับ พอดีวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีนะครับผม ก็คือทาง TIC รุ่นที่ 18 เปิดรับสมัครแล้วนะครับผมสมัครตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 มกราคม 2568 นะครับผม รายละเอียดก็จะตาม ที่ทาง TIC แจ้งไว้นะครับผมขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนก่อนนะครับผมลงทะเบียนที่ทางเว็บไซต์ของกรมแรงงานที่เขาได้จัดไว้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมวิธีการลงทะเบียนนะครับผม ครับ ครับผม ก็คือถ้าใครไม่รู้ว่าไปลงทะเบียนยังไงนะครับผม ทาง TIC นะครับตรงหน้าเพจ หน้าแรกนะครับผมเขาจะมีตรงสแกน QR code นะครับผมวิธีการลงทะเบียนนะครับผมว่าการลงทะเบียนทำยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ครับผมครับ ก็ให้ทุกคนมาสแกน QR code ตรงกรอบสีเขียวนี้นะครับผมวิธีการลงทะเบียนและสมัครงานนะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปดู วิธีการนะครับผมที่ทาง TIC เขา ได้อธิบายไว้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ถ้าหากว่าของใครที่สแกนไม่ได้ให้ทำการครอปรูปนะครับผม ครอปรูปออกมาเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ สแกนนะครับผมใช้ไลน์ก็ได้นะครับผมถ้าใครมีไลน์ก็เอาไลน์สแกน QR code ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหลังจากที่สแกนเสร็จนะครับผม ก็จะขึ้นมาให้เราอ่าน นะครับผมหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ อ่านรายละเอียดนะครับผมให้ครบทุกตัวนะครับผมหรือถ้าคนที่แบบ อ่านแล้วเข้าใจง่ายก็ ไม่ต้องอ่านให้มันครบก็ได้เนาะ ก็วิธีลงทะเบียนคนหางานวิธีสมัคร ไปทำงาน และวิธีแก้ไขข้อมูลนะครับผม ครับเราก็มาดูก่อนนะครับผมเราก็อย่าเพิ่งเข้าไปในเว็บไซต์เนาะ เรามาดูให้เราเข้าใจก่อนนะครับผมค่อยเข้าไปดูในเว็บไซต์อีกทีนะครับผม แล้วก็มาดูขั้นตอนนะครับผมหลังจากที่เราเข้าเว็บไซต์ของ ทางกรมแรงงานแล้วนะครับผม อันนี้หน้านี้เขาจะเรียกว่าภาษาที่คุยกันนะเขาจะเรียกว่าลงทะเบียนเว็บเหลืองหรือยังลงทะเบียนหน้าเว็บเหลืองหรือยังประมาณนี้นะครับผมที่จะคุยกัน แล้วก็ทำการกดลงทะเบียนนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ หลังจากกดลงทะเบียนแล้วเราก็เลือก ค้นหางานนี้นะครับ ตรงนี้นะครับค้นหางานก็ แล้วก็ทำการกดถัดไปนี่นะครับกดถัดไป นี่นะครับผม แล้วก็มากรอกข้อมูล ให้ครบนะครับผมย้ำเลยนะครับ ตรงไหนที่เป็นช่องดอกจันสีแดงนี่คือต้องกรอกข้อมูลนะครับผม ต้องกรอกถ้าไม่กรอกนี่คือจะกดบันทึกไม่ได้นะครับผม แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชน ใส่รูปภาพ นะครับผมใส่ คำนำหน้าชื่อสกุลใส่ ข้อมูล ที่เป็นส่วนตัวของบุคคลนะครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการทำงานเคยทำเกษตรหรือเปล่าเราก็ใส่เข้าไปนะครับเคยเลี้ยงวัวทำเกษตรอะไรบ้างเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับผม ที่อยู่อย่างนี้ถ้ามีให้ก็ใส่เข้าไปเพราะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ย้ำก็คือเป็นดอกจันสีแดงนะครับเราต้องใส่เข้าไป นะครับส่วนรูปภาพนี้เราก็แนบรูป เป็น รูปภาพ2นิ้วนะครับผมสีเป็นภาพสีนะครับผม รูป2นิ้วเราก็ ใช้แอปมือถือก็ได้ครับโหลดแอปมา โหลดแอปถ่ายรูปสมัครงานอย่างเงี้ยนะครับผมแอปพวกแอปรูปสมัครงานเราก็ถ่ายมา แล้วก็โหลดมานะครับผมแล้วก็ให้แฟนเราถ่ายให้ เป็นเราก็ตั้งค่าเป็น2นิ้วนะครับให้แฟนถ่ายให้ แล้วก็เอกสารแนบไฟล์ เอกสารเป็นไฟล์ PDF นะครับแล้วก็โหลดแอปมาครับผม แอปถ่ายเอกสาร PDF นะครับผมแล้วก็ไปโหลดมา แล้วก็หา ที่สว่างแล้วก็ถ่าย นะครับเดี๋ยวไฟล์มันจะบันทึกเป็นไฟล์ PDF ให้เราเลย พวกแอปนะครับผม แล้วก็ ส่วนพาสปอร์ตบางคนจะถามเลยนะครับว่าพาสปอร์ตต้องมีไหมตอนนั้นนะครับผมก็คือตอนที่ผมสมัครยังไม่มีนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะผ่านหรือเปล่าผมก็เลยยังไม่ได้แนบพาสปอร์ตเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีเขาจะระบุไว้เลยว่า ถ้ามีนะครับผม ถ้ามีเราก็ใส่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะครับผมเราไม่ต้องแนบ นะครับผม นะครับ แล้วก็แนบแล้วก็ทำการกดบันทึกนะครับผมกดบันทึก เรียบร้อยก็จะส่งมาให้เรา ขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าลงทะเบียนเสร็จจะขึ้นให้เรา อันนี้คือการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถที่จะไปสมัคร งานได้เลยนะครับผมสมัครมาโดยรัฐจัดส่งได้เลย นะครับผม แล้วก็มาดู วิธีสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งก็คือหลังจากวันที่4เนาะวันที่4เที่ยงคืน หรือพูดง่ายๆคือวันที่3 วันที่3เที่ยงคืนของคืนนะครับผมวันที่3เที่ยงคืนปุ๊บมันจะเป็นวันที่4เลย ทุกคนสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับผม ถ้าเว็บไซต์ไม่ล้มก่อนนะครับ ทุกคนลงทะเบียนได้ นะครับผม แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผม กดมุมขวาบนนะครับเป็นแถบ 3เป็นแถบ3ขีดนะครับผมแล้วก็กดก็จะขึ้นมาให้เราดู เผื่อของใคร ไม่เห็นเผื่อกดออกมานะครับเห็นตรงรูปนาฬิกาไหมครับผมคล้ายๆนาฬิกาตรงเนี้ย ให้มันเรียกตรงนี้นะครับเผื่อของคนบางคนมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเผื่อไปอยู่ตรงรูปอื่นนะครับ เลือกตรงรูปนาฬิกานะครับแล้วก็ กดมาเลือกตรงที่ว่าสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปนะครับผม กดเข้าไปแล้วก็จะเจอแบบนี้นะครับ เจอแบบนี้นะครับผม ลำดับที่1นะครับ สมัครงานไปทำงานที่อิสราเอลนะครับผม แล้วก็มาคลิกตัวนี้นะครับตรงคล้ายๆเอกสารนี่นะครับ ที่มันพับเนี่ยครับผม ตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้นะครับอันนี้เขาจะขยายให้ดูตรงนี้นะครับ ที่เขาขยายให้ดูจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับผม หลังจากกดเข้าไปแล้ว เราก็จะพบการกรอกข้อมูลนะครับผม แต่ถ้าระบบมัน รันให้เราเองอัตโนมัติที่เรากรอกข้อมูลทะเบียนไว้อยู่แล้วเนี่ยคือเราก็ไม่ต้องกรอกอะไรเพิ่มนะครับ แต่ถ้าหากว่าระบบมันไม่ดึงมาให้เราก็กรอกเข้าไปนะครับผม เราก็กรอกเข้าไปส่วนเอกสาร ถ้าเอกสารตัวไหนที่มันดึงเข้ามาหากันอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับผมแต่ถ้าตัวไหนที่มันไม่ดึงเราก็ต้องทำการแนบไฟล์เข้าไปนะครับ มีอะไรบ้างก็จะมีรูปถ่าย2นิ้ว ถ้าหากว่ามันดึงข้อมูลตัวที่ลงสมัครที่เราลงทะเบียนไว้อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องลงเพิ่ม หนังสือพาสปอร์ตเนี่ยครับผมถ้ามีเขาบอกว่าถ้า มีเราก็แนบไฟล์เข้าไปแต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องแนบครับผมเดี๋ยววันรายงานตัวนะครับเขาจะถามหาอยู่แล้วเราต้องเตรียมไปอยู่แล้ววันรายงานตัว สำเนาบัตรประชาชน สำเนาเอกสารตัวไหนบ้าง เนี่ยครับ สังเกตมันจะมีดอกจันข้างหน้านะครับผม ดอกจันข้างหน้านี่คือต้องแนบเท่านั้นนะครับต้องแนบเอกสารเลยนะครับตอนที่เราลง เราต้องแนบนะครับตัวไหนไม่มีดอกจันเนี่ยก็ไม่เป็นไร นะครับผมอย่างเห็นไหมสำเนาพาสปอร์ตหรือสำเนาเดินทางไม่มีดอกจันก็คือเขาบอกว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องแนบก็ได้นะครับผม เนี่ยตัวนี้ไม่มีเห็นไหมสำเนาใบขับขี่หรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีเห็นไหมเขาบอกว่าถ้ามี ก็แนบถ้าไม่มีก็ไม่ต้องแนบนะครับผมถ้าเป็นดอกจันนี่คือต้องแนบ นะครับ ครับมันเบลอมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ มันก็เลยไม่เห็น นะครับผม ว่ามีอะไรบ้างเนาะครับผมเราก็แนบตามเขาไปนะครับผมแต่ถ้าเรามีครบทุกอย่างเนี้ยเราก็แนบได้นะครับผม ครับแล้วก็กด หลังจากที่เสร็จแล้วก็ น่าจะกดถัดไปนะครับผมกดถัดไป ก็จะขึ้นมาเป็น กรอกข้อมูล เสร็จสิ้นนะครับผมก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะแสดงผลให้เรานะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับผม ก็คือเสร็จสิ้นแล้ว ครับ โอเคนี่นะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดู รายการที่เราสมัครนะครับผมเป็นยังไงบ้างเราก็มาดู คลิกเหมือนเดิมครับผมตรงแท็บเนี่ย แท็บสามเหลี่ยมเนี่ยครับผมแท็บแล้วก็เลื่อนลงมา ดู รายการสมัครไปทำงานอิสราเอลโดยรัฐจัดส่งนะครับผมแล้วก็มาคลิกดู ก็จะขึ้นสถานะให้เรานะครับวันที่สมัคร เราก็มาดูข้างหลังรอแก้ไขหรือ ยกเลิกการสมัครหรือผู้สมัครนะครับก็จะขึ้นสถานะให้เราดูนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็มาดูตัวอย่างเอกสารกันนะครับตัวอย่างเอกสารนี้นะครับผม ตัวอย่างเอกสาร นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างเอกสารนะครับ นี่นะครับผม ประมาณนี้เนาะ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ